เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับผม กลับพบกันอีกแล้วกับ War Thunder นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะพามารู้จักกับเจ้า Leopard สอง พี แอล นะครับ หรือเสือสองแห่งแดนคิดบวกนะครับ ก็ด้วยที่ทาง Poland นะครับ ได้มีการสั่งซื้อนะครับ เอา Leopard สอง เข้าประจำการนะ ก็ได้มีการอัปเกรดชุดเกราะชุดยิงนะครับ ระบบการยิงต่างๆนานามากมายเลย และรถถังคันนี้ครับ เป็นรถถังแคนประเทศสังกัดที่อยู่ก็คือเยอรมันนะครับ Battle Rate จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ในห้องกราว อาร์ บี และอยู่ที่ rank แปด นะครับ ค่าวิจัย clan ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แต้มนะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีการได้รับมาของค่าวิจัย clan เพื่อที่จะไปวิจัยพาหนะ clan นะครับ กดไปดูคลิปเก่าผมได้ ก็ถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วคุณอยู่ใน clan ที่คนเล่นเยอะ และคน active เยอะนะครับ คุณจะได้ max ที่ทุกๆ สาม วันใช่ไหม ก็จะเป็น สองหมื่น แต้มลองเฉลี่ยเล่นๆนะครับ เดือนหนึ่งคุณก็จะได้ สิบ ครั้ง สองหมื่น คูณ สิบ ได้ สองแสน ซึ่งแต้ม ห้าแสนเจ็ดหมื่น นี้คุณก็จะได้ประมาณใช้เวลาประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะครับ เพื่อที่จะได้รับ Leopard สอง พี แอล คันนี้ไปครอบครองแบบฟรีๆนะ ไม่ต้องเสียทองซื้อ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ขอฝากไว้ Leopard สอง พี แอล คันนี้นะครับ เป็นพาหนะ clan ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นพาหนะ clan ไม่ใช่พาหนะพรีเมียม เอาไปวิจัยข้าม rank ไม่ได้นะครับฝากไว้ด้วยนิดนึง อ่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม หรือจะสมัครสมาชิก Member ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ Leopard สอง พี แอล คันนี้นะครับ ก็เป็นโครงการพัฒนาต่อยอดจาก Leopard สอง เอ สี่ นะครับ ซึ่งไส้ในแล้วมันคือ Leopard สอง เอ สี่ ที่เยอรมันขายดีไปทั่วโลกนะครับ โดยที่ Poland นะครับ สั่งซื้อมาแล้วมีการติดตั้งระบบการยิงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่มันเป็นรถที่ถูกส่งมอบหลังปี สองพัน ทำให้มันได้รับการใช้งานกล้อง Thermal Gunner และ Commander นะครับ เป็น Gen สอง ขึ้นไปนะครับ ชัดมาก แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ laser rangefinder เพียบพร้อมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ยังมีปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่เป็นมาตรฐานของ Leopard สอง เอ สี่ นะครับ ติดตั้งกระสุน บี เอ็ม สี่สิบสาม นะครับ ที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับ เจาะสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เรียกได้ว่าเจาะรถถังข้าศึกที่เป็น tier ที่สูงกว่าได้สบายๆนะครับ เอาไปล่า ที เก้าสิบ เอ็ม ก็ได้ใช่ไหม เอาไปล่า เอ่อ แซด ที แซด เก้าเก้า ก็ได้ใช่ไหมครับ นอกจากนี้แล้วครับ Leopard สอง พี แอล คันนี้นะครับ ยังได้รับการออกแบบและติดตั้งเกราะภายนอกแบบ สอง ชั้นอีกต่างหากนะครับ นั่นก็คือเกราะ composite นะครับแผ่นใหญ่ๆที่อยู่ตรงแก้มเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีการติดโลเอ่อ homogeneous นะครับผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าว่าเป็นวัสดุผสมนะครับ แล้วก็ติดมา สอง ชั้นทำให้ตัวป้อมของ Leopard สอง พี แอล คันนี้มีความสามารถในการทนกระสุนที่เจาะมากกว่า ห้าร้อยมิลลิเมตรได้สบายๆเลยนะครับ แล้วมุมมันก็เยอะด้วยโอกาสที่เขาจะยิงเด้งเยอะมากๆครับ แต่ก็ระวังตรงตัวกล้องเล็ง นิดนึงนะครับ มันยิงเข้านะครับ ตัวกล้องนะระวังแค่ตรงกล้องอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ตามสไตล์รถถังเยอรมันนะครับอ๋อไม่สิต้องบอกว่าตามสไตล์รถถังนาโต้นะครับ เราจะไม่เปิดตัวถังให้เขายิงเด็ดขาดนะครับ เราจะเล่นแบบที่โผล่แต่แก้มนะครับโผล่แต่ป้อมยิงเสร็จถอยหลังนะครับ โดยที่มันติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดียวกับ Leopard สอง เอ ห้า สอง เอ หก แล้วก็ สอง เอ เจ็ด นะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู เอ็ม ดี แปดเจ็ดสาม เค เอ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังขับถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้านะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะออกตัวช้านิดนึง แต่ถ้าหากว่าคุณวิ่งไปสักระยะหนึ่งนะครับ top speed จะอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อัตราการ reload ของปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรของคันนี้นะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับ จะเริ่มที่ เจ็ดจุดแปด วิ คุณสามารถอัพพลรถของคุณให้สามารถ reload ได้เร็วสูงสุด หกจุดศูนย์ วิ ด้วยการที่อัพเป็นดาวทอง แต่ถ้าหากว่าคุณอัพเป็นดาวเงิน มันจะอยู่ที่ หกจุดสี่ วินั่นเองนะครับ พลรถนะครับก็จะจำการ สี่ คนตามมาตรฐานนะครับ จะมี Commander Gunner นะครับ แล้วก็ Loader Driver นะครับ แล้วก็มีการใช้งานห้อง นิรภัยกระสุนนะครับ สามารถบรรจุกระสุนสำรอง สิบห้า นัด โดยที่ไม่หลุดไปเกินกองหน้ารถนะครับนะ สิบห้า นัด ก็ผมจะแนะนำว่าให้ติดตั้งกระสุนเจาะเกราะไป สิบหก นัดนะ สิบห้าบวกหนึ่ง แล้วก็อีกสัก สี่ห้า นัดนะครับ พกไปเผื่อเป็นลูก เอช อี เอาไว้ยิงพวก เอ เอ ที่โผล่มาแต่เรดาร์นะครับ เพราะลูก เอช อี ของปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรถือว่าแรงมากๆนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย Leopard สอง พี แอล คันนี้นะครับ จะเอาไปเติม line up ก็ดีนะครับ เอามาเล่นคู่กับ สอง เอ ห้า สอง เอ หก ได้ เอาไปเล่นคู่กับ สอง เอ เจ็ด ยังได้เลยนะครับ ปืนแรงนะครับ เครื่องยนต์เดียวกันคล่องตัวก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็อย่าลืมท่องจำเอาไว้ อย่าเปิดเพจล่างเด็ดขาดนะครับ นะ ฝากไว้ด้วย เออ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจะมาไลฟ์ทุกวันพุธและวันเสาร์สองทุ่มต้นไปมาพูดคุยกันได้นะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วย คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ผมชอบคอมเมนต์ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ